ผมใช้หรือเปล่าวะผมนู่นนี่นั่นอะไรแต่ผมบอกเลยครับว่าคือผมธรรมชาตินะครับไม่เคยใช้แบบสารกระตุ้นอะไรเลยนะครับ น้ำหนัก78แล้วเว้ย ซึ่งโอเคครับสวัสดีครับผมเพชร DiamonX นะครับวันนี้กลับมาอยู่กันเหมือนเดิมครับกับคลิป diet week ที่10แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู6 week ที่แล้วนะครับผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากดูก็แล้วแต่นะครับก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องโปรแกรมการออกกำลังกายนะครับว่าโปรแกรมที่ผมใช้ซ้อมในช่วง diet เนี่ย มันเป็นหน้าตายังไงแต่ถ้าใครตามก็จะรู้แล้วแหละว่าโปรแกรมที่ผมใช้นะครับก็คือ Push Pull Leg นะครับ6วันต่อสัปดาห์นะครับก็คือมันจะเป็นการได้ซ้ำกล้ามเนื้อนะครับ2ครั้งต่อสัปดาห์เรียกได้ว่าครบทุกมัดนะครับผมว่ามันเป็นโปรแกรมที่แบบสมเหตุสมผลดีแล้วก็ผมชอบมากที่สุดมันเข้ากับแบบไลฟ์สไตล์เข้ากับแบบสไตล์ ตัวของผมด้วยนะโอเคไหมก่อนที่จะไปดูโปรแกรมการฝึกของผมกันนะครับ มาอัปเดตกันก่อนว่าสภาพร่างกายนะครับหุ่นเปลี่ยนแปลงบ้างไหมน้ำหนักเปลี่ยนแปลงบ้างไหมนะครับ ไปดูจาก คลิปซ้อมก่อนคลิปซ้อมของ week ที่แล้วคือมันแบบพอดีเลยนะที่ผมจะมาแบบ มาแบบคุยเรื่องโปรแกรมเพราะว่าโปรแกรมของผมเนี่ยมันมาถึงแบบเขาเรียกว่าครึ่งทางแล้วซึ่งครึ่งทางมันจะเป็น คือโปรแกรมผมอ่ะมันจะโปรแกรมที่ผมเลือกมาตอน diet แบบตอนเริ่ม diet นะมันจะเป็น16 week ยาวแล้วก็แบบแบ่งเป็นข้างในอีกก็คือ8 8ก็คือ8 8 week แรกจะเรียกว่าบล็อกที่1 8 week 2เรียกว่าบล็อกที่2ซึ่ง week ที่ผมอัดเนี่ยมันตรงกับ week แรกของบล็อกที่2พอดีก็คือ week 9นั่นแหละแต่ว่าจะเรียกว่า week แรกของบล็อกที่2โอเคไหมก็คือ8 week ต่อจากเนี้ย ก็แบบเล่นยาวไปจนแบบ8 week เลยซึ่งความเข้มข้นอะไรมันก็จะแบบ เพิ่มขึ้นมา get ปะ ก็เดี๋ยวจะไปดูแบบให้เห็นภาพอีกทีก็แบบดูที่ ตัวโปรแกรมกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู แต่ก่อนอื่นอย่างที่บอกนะครับไปอัปเดตว่าอาทิตย์ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นดีกว่า แล้วก็อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าจะแบบ จัดอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าจะคาดหวังอะไรบ้างโอเคไหม มาดูหุ่นกันก่อน คลิปไหนดี คลิปไหนดี โอเค อันนี้ก็เป็น posing นะครับหลังจากวันเล่นขา ก็จะเห็นว่าแบบ คือในรูปในคลิปอะนะคือมันจะไม่ค่อยเห็นแตกต่างมากแต่ถ้าแบบตัวจริงอะเพื่อนๆอะเห็นผม ทุกวันหรือว่าแบบอาทิตย์หนึ่งเห็นผมทีหนึ่งเนี้ยจะเห็นว่าแบบ แบบมันมีความเปลี่ยนแปลงนะ จะเห็นว่าท้อง ตรงแบบ oblique ช่วงนี้ อ่ะ ตะคริวเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างครับเดี๋ยวพูดกันวันนี้ มานี้นะครับมันมีหลายคลิปอยู่อ่ะ ช้า นี่เห็นว่าขาเริ่มมาแล้วก็แบบ ช่วงอกบนนะครับอกบนแล้วก็อกล่างผมจะเริ่มแบบ มีความตัดกันมากขึ้น แต่ว่าแบบช่วง oblique ช่วง oblique ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็แบบ ช่วง lat ช่วงข้อช่วงต่อกับแบบ oblique กับ lat นะครับก็จะเริ่มแบบเห็นชัดๆละ ท่านี้ vacuum ดีมาก เป็นท่าที่เหนื่อยมากนะครับแบบ vacuum เนี่ย เพราะมันต้องแบบไล่อากาศออกให้หมดถูกไหมไล่อากาศออกให้หมดแล้วก็ แบบเราต้องหุบท้องเข้าอ่ะแบบ แรกๆถ้าใครฝึกแรกๆก็จะอยู่เงี้ย แม่งแบบทรมานมาก อ่ะดูอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้จะเห็นชัด ช่วงแบบ หัวไหล่ช่วงหน้าท้องขา ท่านี้จะเป็นfront lat spread อันนี้ผมถ่ายแบบผมไม่ได้เห็นกล้องคือแบบแม่งก็เลยแบบ alignment มันเลยไม่ค่อยได้ ดูหลัง เห็นไหม หลังช่วงหลังล่างจะเริ่มเห็นแบบ เป็นริ้วๆตัดแล้วก็ช่วงไหล่ เฮ้ย เห็นไหมเห็นเส้นเลือดไหม เส้นเลือดแบบเลือดที่แขนที่แบบ ที่แขนที่ไหล่ก็จะเริ่มแบบมาแล้วนะแต่ว่าที่ท้องยังไม่เห็นเท่าไหร่ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับการ pose การฝึก pose นี่เป็นอะไรที่แบบยากมากจริงนะแบบ พอแบบมาฝึกกับตัวเองแล้วแบบนับถือแหละคนที่แบบพวก bodybuilder เขาแบบเขา pose กันอะแบบ pose กันผิวๆอะคือแบบมันต้องเกร็งแบบกล้ามเนื้อแบบเกร็งกล้ามเนื้อทุกมัดอะยิ่งถ้าคุณลงแบบรุ่น bodybuilder รุ่นคลาสสิกนะ คุณต้องเกร็งกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อก้นตลอดเพื่อที่จะให้เห็นแบบความชัดเจน แบบแล้วความสวยงามของแบบทั้งหมดโดยรวมอ่ะคือร่างกายอ่ะ แล้วแบบพอคุณจะโชว์ด้านบนใช่ไหมคุณก็ต้องแบบ flex ขา flex ก้นตลอด คือแบบ แม่งยากตอนนี้ผมก็แบบฝึกอยู่นะครับฝึกอยู่เรื่อยๆก็ทำเท่าที่เราทำได้ทำให้เต็มที่ของเราแค่นั้นเอง แล้วก็มาดู การฝึก กันสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปเข้าโปรแกรมละ ดูวันแรกของโปรแกรมนี้ก่อน leg push pull นะครับวันแรกก็จะเป็น leg นี่ก็จะเป็น deadlift ซึ่งผมชอบมากหลังจากที่แบบอย่างที่บอกว่าหลังจากที่แบบเจอสไตล์ deadlift ของตัวเองก็แบบ ก็แบบฝึกได้เรื่อยๆอ่ะ แต่แบบผมจะมีแบบ แม่งจะขูดคือมันต้องแบบอยู่แล้วถ้าคุณ conven deadlift มันก็จะแบบขูดหน้าแข้งของคุณใช่ไหม ถ้าคุณซูโม่มันก็จะขูดแบบ หรือของผมเนี่ยแบบมันกึ่งๆไง conven ซูโม่ไง มันก็จะแบบขูดแบบขาตรงแบบ quadriceps เรา แม่งโคตรเจ็บเลยแบบแล้วขนแม่งหายหมดเลยอ่ะเฮีย อ่ะ เอาคร่าวๆนะไม่ต้องทุกท่านะ อันนี้ก็ squat deep squat ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่า tempo squat อ่ะก็คือแบบลงช้าๆแล้วก็ค้างไว้แล้วก็ ขึ้นแบบ ผมไม่ได้ทำแบบ deep squat แล้วก็ control อย่างงี้มานานแล้วแบบแม่งแบบปวดหลังนิดๆเลยอ่ะแบบ นี่ท่านี้ท่าใหม่ผมชอบมาก คือแม่งแบบโดนก้นแบบ กล้ามเนื้อก้นเหมือน hip thrust แต่ว่าเราทำแบบ reverse hip thrust อะแล้วน้ำหนักแม่งแบบ ลงก้นเน้นๆอะ มาขาท่าสุดท้าย นี่ก็ท่าใหม่นะ ซึ่งผมยังไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้เล่นท่านี้เท่าไหร่เล่นกับสมิธด้วย โอเคเราไปดูวัน push นิดนึง push day Arnold press นะครับ จะเห็นว่าหน้าท้องเริ่มแบบ เริ่มมาแล้วไงเริ่มมาแล้วไง รู้ไหมในคลิปนี้ผมเท่าไหร่ เห็นไหมหลังแขนพวกแบบ detail อะไรมันเริ่มแบบ จะเริ่มแบบคมๆแล้วอ่ะ tricep overhead นะครับ tricep ประมาณนี้นะครับ ก็ในคลิป ที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับทั้งแบบอัปเดตหุ่นแล้วก็ แล้วก็แบบคลิปการเล่นการซ้อมของผมนะ ในคลิปนี้นะครับจะอยู่ที่ ต่ำกว่า 80 แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่า ถ้าใครติดตามนะครับ ดูจากอาทิตย์ที่แล้วจะเห็นว่าน้ำหนักผมนะครับ คลิปที่แล้วผมบอกว่าน้ำหนักผมเริ่มแบบเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว มันเริ่มแบบเป็นเทรนขาลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังลงอยู่นะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็แบบเริ่มนิ่งๆแล้วลงแบบเรียกว่าพักตัวเก็บแรงเก็บแรง คลิปที่แล้วนะครับ ผมบอกว่าผมลงมาที่80 ถูกไหม วีคนี้นะครับ ลงต่ำสุดเอาบอกลงต่ำสุดก่อน lower low นะครับ ก็คืออยู่ที่ 78.56 78.56 หรือ 60 นี่แหละประมาณนี้ แล้วก็วันนี้นะครับ มันเด้งกลับขึ้นมา 79 ก็ถือว่า โอเคนะ ถือว่าแบบเห็นผลลัพธ์นะแบบแล้วก็แห้งลง ภายใน1วีครู้สึกว่าแห้งลงเยอะนะครับ ก็แบบพวก เส้นเลือดตามแขนตามอะไรนี่ก็เริ่มแบบชัดมากขึ้น ชัดมากขึ้นนะ ก็ยังไม่เห็นแบบ เป็นริ้วๆกล้ามเนื้ออะไรขนาดนั้น แต่ก็แบบโอเค โอเคแล้วถือว่าแบบมาถูกทางแล้ว และที่สำคัญก็คือ แม่งแบบ วันเนี้ยผมเริ่มรู้สึกแล้วก็คือแม่งหิวมาก นี่คือเป็นสัญญาณอีกหนึ่งอย่างที่บอกว่าคุณไดเอทมาถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือ คุณจะเริ่มหิว คุณจะเริ่มแบบไม่มีแรง คุณจะเริ่มแบบ เชี่ยไม่อยากทำแล้วไม่อยากทำอะไรแล้วอยากนั่งอยู่เฉยๆอยากนอน ซึ่งมันก็เป็นแบบอารมณ์ที่แบบเหี้ยมาก แบบคุณแบบไม่อยากทำอะไรอ่ะแต่ว่าแบบคุณต้องทำอ่ะ ก็นั่นแหละครับ ก็ผมเดี๋ยวนี้ผมก็ซื้อแบบ ผมก็รู้นะว่าแบบผมมาคิดได้ทำไมเราหิวเยอะเกินแบบทั้งที่แบบ ก็ค่อยๆตัดลงนะ คือผมค่อยๆตัดแคลลงนะครับ ตอนนี้ ถ้าวัดจริงๆเนี่ย คลิป สองคลิปล่าสุดผมคลิปล่าสุดผมจะบอกว่าผมกินอยู่ที่ 2,000 แคลใช่ไหมซึ่งนั่นมัน2 week ที่แล้ว week นี้นะครับผมกิน คลิปที่แล้วผมบอกว่าผมกินอยู่ประมาณ 2,200 แคล week นี้นะครับผมกินอยู่ที่ 2,000 แคล ก็เดี๋ยว week หน้าต้องตัดลงอีกนะครับ คือผมตัดแบบตัดออกจาก carb อะ carb ตอนนี้ผมอยู่แค่แบบ150 160เอง150 160 กรัมนะทั้งวันนะ ซึ่งแม่งแบบหิวชิบหาย ก็มีตัวช่วยนะครับ ก็แบบพวกผลไม้พวกผัก ก็เพื่อนๆสามารถแบบเพิ่มเข้าไปในแบบ โปรแกรม diet อาหารโปรแกรมอาหารอะไรของเพื่อนได้นะครับ ช่วย จัดการกับความหิวได้นะครับ ผลไม้แอปเปิลดีมากแอปเปิลผมซื้อมาไว้แบบตุนไว้เลย กินแบบวันละมันเป็นแอปเปิลเขียวอ่ะลูกเล็กๆผมกินวันละ3ลูกเช้าเที่ยงเย็นนะ อย่างนั้นเลยเฮียไม่งั้นแบบหิวทำอะไรไม่ได้เลยโอเค ไปดูโปรแกรมกันดีกว่านะครับ เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวผมจะซูมบอก จะเห็นว่าอันนี้มันเป็นบล็อก2นะครับเห็นปะ บล็อก2เห็นไหม เพื่อนๆถามว่าโปรแกรมนี้เอาจากไหนใช่ไหม ผมหามาจากในเน็ตนะครับแล้วก็เอามาปรับ นู่นนี่นั่นนิดนึงนะครับพวกแบบพวก volume หรือว่าพวกท่าที่แบบผม ทำไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็จะเปลี่ยน เพิ่ม volume แบบอาทิตย์นี้คืออยากเน้นแบบตรงนี้ตรงนี้เรารู้อ่ะเราจะรู้ว่าแบบเราอยากเน้นจุดนี้จุดนี้เราก็แบบเพิ่ม volume ต่อ week ของกล้ามเนื้อมัดนั้นๆไปนะครับ ซึ่งถ้าคุณมือใหม่นะครับคุณยังไม่ควรนะครับที่จะไม่ควรนะครับที่คุณจะปรับ ตัวโปรแกรมนะครับแต่ถ้าแบบเพื่อนๆอยากลองว่ะ ก็แบบลองดูได้นะลองดูได้ไม่เสียหายอะไรแต่ถ้าแบบ จริงจังอะไรเงี้ยก็ถ้าอยากให้แบบตามโปรแกรมจริงๆก็คือแบบอยากให้ตามโปรแกรมไปก่อนนะครับแบบถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะแล้วแบบได้โปรแกรมการฝึกโปรแกรมการซ้อมมาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะแบบในเน็ตหรือว่าคน เทรนเนอร์จัดให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าอยากรู้ก็ต้องลองเองด้วย แบบจะได้รู้แบบเร็วๆได้รู้แบบจากความผิดพลาดของตัวเองนะครับถ้ามันผิดพลาดนะถ้าไม่ผิดพลาดก็แบบดีไปถูกไหมเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแบบแล้วเราก็แบบได้เรียนรู้ด้วย อ่ะมาดูจะเห็นข้างล่างถ้าเพื่อนๆดูข้างล่างนะครับจะเห็นแถบ เป็นแบบแถบชีตอ่ะก็คือจะเห็นว่าแบบ มันแบบอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ถูกไหม ก็ week 1ถึง week 16นะครับอย่างที่ผมบอกไป มาดูแบบ week แรกๆ week แรกนี้โปรแกรม week แรกนะครับผมทำคลิปไปแล้วนะคือแบบ Leg Push Pull 3 คลิปนะครับก็คือเพื่อนๆสามารถเอามาปุ๊บ เพื่อนๆสามารถเล่นตามแล้วก็แบบเปิดคลิปเล่นตามนะ หรือว่าแบบเปิดคลิปจดเล่นตาม3วันแล้วก็วนกันนะครับ วนกันเป็น6วันนะ Leg Push Pull Leg Push Pull ก็ ในคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้โปรแกรมการฝึกเรียกได้ว่า Push Pull Leg รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบที่2ก็ ผมอยากให้เพื่อนคอมเมนต์ไว้นะครับว่า โปรแกรมช่วยทำโปรแกรมฝึก Push Pull Leg อยากได้ครับคอมเมนต์ว่าอยากได้ครับโอเคไหมผมจะทำ คลิป โปรแกรมการฝึก Push Pull Leg เวอร์ชัน2ให้นะครับ โอเค ก็มาดูว่า push pull leg ของ บล็อกที่ 2 นะครับ มีอะไรบ้าง เริ่มจาก leg ก่อนนะครับ leg ก็จะมีอ่ะ deadlift back squat tempo round back อันนี้คือที่ผมเปิดคลิปให้ดูในช่วงแรกเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้เลย ท่าที่ผมชอบนะก็จะเป็นdeadlift แล้วก็round back hyper extension แล้วก็ hip adduction นะครับ abduction เออสามท่าที่ผมชอบในโปรแกรม leg day เพื่อนๆชอบท่าไหนก็แบบคอมเมนต์กันได้นะครับ วันที่2 push day bench press Bench press Arnold press Coach Grip Smith press low to high cable fly barbell bar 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 เพื่อนดูได้เลยนะ ผมจะเปิดไว้ข้างๆ ก็ท่าที่ผมชอบ ก็จะเป็นEgyptian lateral raise นะครับ คือแบบเอนตัวไปข้างๆเอามือแบบเกาะไว้อะเกาะแบบเหมือนกัปตันอเมริกาแบบเกาะเครื่องบินเห็นปะปั๊บเฮ้ยกล้ามเมา กล้ามเมา เกาะไว้อย่างนี้ แล้วก็เราก็แบบทำ lateral raise เอนตัวด้วยนะครับท่านี้ที่ผมชอบแล้วก็ rope overhead tricep extension คือแบบมันแบบยืดมันยืดกล้ามเนื้อแบบ tricep ได้ดีมากผมชอบมาก ก็ในบล็อกแรกมันไม่มีให้เล่นนะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็จะเป็น Coach Grip Smith Machine Press ซึ่งแบบเราสามารถ control ให้โดนแบบ tricep ได้แบบร้อนๆ burn ๆเลยอะเออ มาดู push day นะครับ push day one arm lat pull in อันนี้ไม่ใช่ one arm pull down นะ one arm lat pull in ก็คือแบบ เออคุณทำด้วยเคเบิลถ้าเพื่อนๆเคยเล่นนะทำด้วยเคเบิลแล้วก็จับดึงเข้ามาข้าง คือเป็นตัว W อ่ะ เออ เป็นตัว W อย่างนี้ เล่นทีละข้าง pull up weight นะครับผมคือผมแบบ weight pull up อย่างเดียวแล้ว ไม่ค่อยได้ pull up แบบธรรมดานานแล้วไม่แต่ก็ไม่ใช่ว่าบอกแบบผมเก่ง pull up อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมแค่แบบเออผมชอบ weight มากกว่า dumbbell one arm row อันนี้เป็นท่าหนึ่งที่ชอบมาก มันจะรู้สึกเหมือนแบบ ไม่โดนแต่มันโดนอะ get ปะคือมันเล่นแบบหนักแล้วแบบ compound มากจนแบบ แม่งโดนทุกส่วนอะแบบดีมากผมชอบ แล้วก็ท่าที่ผมเกลียดนะครับ chest banded T-bar row ก็คือแบบที่เราใส่น้ำหนักแล้วแบบเราต้องมียางยืดนะครับ เกี่ยวกับไอตัว T-bar ไว้ แล้วแบบเราต้องดึงอีก แม่งท่าที่ผมเกลียดมาก ท่าที่ชอบ one arm dumbbell row ท่าที่เกลียด chest support T-bar row กับ band เกลียดมาก แล้วก็ spider curl ผมชอบมากไอเซตนี้นะครับ เซตนี้เล่น bicep เป็นอะไรที่แบบโดนผมแบบโดนมาก เซตที่แล้วแม่งแบบระยำมากบล็อกที่แล้วแม่งแบบ superset bicep แบบ superlative เงี้ย คือแบบแม่งให้เล่น forearm แล้วก็แบบ ให้เล่นอันนี้ต่อแบบ superset กันอะและ RPE คือแบบ 90อะ9ถึง10อะ คือแบบแขนผมแม่งแต่ละวันแบบวัน pull day นี่แบบแขนแม่งไปแล้วอะไอ้เหี้ยแขนแม่งไม่ไหวแล้วอะแขนแม่งแบบตะคริวกินตลอดอะเออ ก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็แบบ มันก็จะซ้ำๆกันแหละ ก็แบบเอามาเล่นแบบซ้ำกันได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านะครับ ไอตัวเซตนะ จะเห็นไหมสังที่ผมชอบโปรแกรมนะครับก็คือ จะเห็นว่าอย่างที่ผมบอกนะครับมัน start block 2 ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆเหมือน deload เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดูแบบบล็อก week สุดท้ายของบล็อก1เนี่ย จะเห็นว่า 0 ถึง 1 RIR นะครับ RIR คือrep in reserve นะครับ ก็คือแบบ ก็คือเหลือไว้ในแบบในแรงที่เราเหลือแบบอาจจะ0ถึงว่าถึงหรือว่าถึงแบบ1 rep แบบทำได้แค่1 rep แต่ว่าเราหยุดก่อนนั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นมันก็แบบจะคล้ายๆกับ9ถึง10 RPE นั่นเอง ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ RPE หรือว่า RIR นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ หรือว่าแบบกดติดตามก็ได้กด Subscribe ไว้ก็ได้ แต่คอมเมนต์จะแบบเป็นการ บอกผมแบบเป็นการแจ้งเตือนแจ้งเตือนแบบย้ำเตือนผมด้วยว่าเฮ้ยต้องทำคลิปให้เพื่อนๆนะ โอเคไหม โอเคครับ ก็จะเห็นว่า week ก่อนจะมาแบบ week แรกของ block 2นะครับ ก็ดู volume แม่ง ให้ผมเล่นแบบเกือบตายอ่ะ คือแบบผมต้องเรียกคน save อ่ะเออ แบบแล้วก็แบบข้อมือพันข้อมือเข็มขัดที่อะไรแบบ equipment แบบคือเต็มอ่ะ แล้วก็ week แรกพอย้ายมาพอโยกมาบล็อก2นะครับ week แรกก็เป็นคล้ายๆ deload ก็โอเคนะ ซึ่งการจัดโปรแกรมอย่างนี้นะครับเขาจะเรียกว่า periodization นะครับ ซึ่งมันเป็นการกระจาย volume ที่แบบดีมาก แบบให้ร่างกายพักตัวแบบได้แบบเหมาะสมนะครับ ก็ชอบโดยรวมคือชอบเลยอะ เห็นไหมก็คลิปนี้จะพูดแบบศัพท์เทคนิคเยอะหน่อยนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยไม่มีความรู้การออกกำลังกายก็ไม่เป็นไรนะ กดติดตามไว้ กดติดตามไว้ กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป แบบบางทีถ้าผมทำคลิปRP ออกมา RIR ออกมานะครับ Periodization คืออะไร Rep in Reserve นู่นนี่นั่นนะครับHypertrophy นู่นนี่นั่น ก็อนาคตนะครับทำออกมาแน่นอนนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับ ได้มีสุขภาพที่ดีกันนะครับ แล้วก็มีรูปร่างที่ดี มีหุ่นที่ดี ที่แบบ aesthetic โดยแบบ คือผมไม่อยากว่าแบบโดยธรรมชาติอะไรอย่างนี้แต่ อย่างที่ผมบอกครับคือแบบ คืออันนี้ผม ยิ่งเนี่ยผมคิดอยู่แบบยิ่งถ้าผมลีนเนี่ย คนก็จะแบบถ้าคนไม่แบบมีความรู้เขาก็จะคิดว่าแบบเชี่ยผมใช้หรือเปล่าวะผมนู่นนี่นั่นอะไรแต่ผมบอกเลยครับว่าคือ ผมธรรมชาตินะครับ ไม่เคยใช้แบบสารกระตุ้นอะไรเลยนะครับ ก็ตอนแรกเริ่มต้นด้วยแบบ calisthenics โง่ๆนะครับ ก็ไม่โง่นะ ก็โง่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 อยู่ ก็แบบเล่นแบบไปเล่นตามสวนสาธารณะอย่างเงี้ย นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ก็แบบพอมาสักพักหนึ่งก็แบบเฮ้ยอยากแบบทำให้มันเข้มข้นหรือว่าแบบจริงจังขึ้นว่ะ ก็มาแบบเริ่มเวทด้วยนะครับ เป็นเริ่มฝึกแบบ street lifting power lifting นู่นนี่นั่นนะครับ แต่โดยรวมก็คือเอาสุขภาพแหละถูกไหม ก็แบบทำอย่างที่เราชอบ เราจะทำมันได้แบบนานที่สุด โอเคไหม โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอไว้ประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าเราจะมาคุยเกี่ยวกับ ตัวผมนะครับว่าผมเป็นใคร ก็ถ้าใครอยากรู้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามไว้ คลิปหน้าผมจะมาพูดให้ฟังว่าผมเป็นใครวะแล้วทำไมแบบถึงทำ DiamonX มา DiamonX มาจากไหน DiamonX ชื่อ DiamonX มาจากไหน อยากรู้ไหม ก็ติดตามชมคลิปหน้าได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ น้ำหนัก 78 แล้วเว้ย ซึ่งมันลีนลงนะ แต่ว่าเหนื่อยชิบหาย โอเค เหนื่อยแต่ก็ต้อง ทำต่อนะครับ เพราะว่าเราเลือกแล้ว โอเคไหม พักได้ แต่ว่าทำต่อ